ดสิ่งต้องทำอย่างแรกๆถ้าคิดจะเปิดร้านขายไข่ไก่นะครับข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของทุนนะครับหลายคนไม่ยอมเริ่มขายไข่ไก่อยากจะขายไข่ไก่แต่บอกว่าไม่มีทุนนะครับพอถามไปจริงๆว่าต้องใช้ทุนเท่าไหร่กลับตอบไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้เริ่มสักทีนะครับส่วนข้อที่สองนะครับแหล่งรับซื้อไข่ไก่นะครับจะซื้อที่ไหนนะครับก็มีคลิปมาให้ดูไว้อยู่แล้วนะครับว่าแหล่งรับซื้อไข่ไก่อยู่ที่ไหนเพื่อเราจะได้มีซอสทรัพยากรมาขายนะครับส่วนข้อที่สามนะครับหาความรู้เรื่องไข่ไก่นะครับจำเป็นจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับไข่ไก่นะครับไข่ของร้านเราไข่ของร้านนู้นขายร้านนี้นะครับรู้รอบในผลิตภัณฑ์ของเราก่อนที่จะขายนะครับเมื่อเรารู้เราก็จะสามารถตอบปัญหาให้ลูกค้าได้อย่างโดนใจและเข้าใจเราก็จะกลายเป็น expert นะครับลูกค้าก็จะชอบและประทับใจแล้วก็ซื้อไข่ร้านเราอย่างสม่ำเสมอนะครับส่วนข้อที่สี่นะครับทำเลขายไข่ไก่นะครับ ขายไข่ไก่นะครับมันจำเป็นจะต้องใช้ทำเลอย่างมากถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีโลกออนไลน์เข้ามานะครับแต่การมีทำเลก็ยังจำเป็นอยู่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกค้าจะต้องหิ้วไข่กลับบ้านนะครับลูกค้าจะต้องเดินผ่านหน้าร้านแล้วก็ซื้อไข่กลับไปนะครับมีโลกออนไลน์ช่วยได้แต่ช่วยได้ไม่มากเพราะฉะนั้นทำเลก็เลยยังสำคัญอยู่นะครับส่วนข้อที่ห้านะครับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้จักลูกค้าเป้าหมายของเรานะครับเพื่อเราจะได้เซิร์ฟ ได้ตรงจุดกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะครับเพราะแต่ละคนแต่ละกลุ่มคนเนี่ยมีความต้องการในผลิตภัณฑ์ไข่ไก่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราตอบสนองลูกค้าได้อย่างโดนใจลูกค้าก็จะโอเคถูกใจและกลับมาซื้อซ้ำบอกต่อให้เรานะครับส่วนข้อที่หกนะครับอุปกรณ์สำหรับเปิดร้านขายไข่ไก่นะครับมีอะไรบ้างนะครับไปรีดมาเลยนะครับหรือไปแอบดูร้านที่เขาขายไข่ไก่อยู่แล้วนะครับว่าเขาใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับรถเข็นไหมนะครับเครื่องคัดไข่ไก่หรือเปล่านะครับหรือว่ากิโลดิจิตอลเล็กๆไว้สำหรับคัดไข่ไก่แล้วก็ถุงนะครับหรือว่าแผงใส่ไข่ไก่โต๊ะนะครับต่างๆนานา list ไว้เลยนะครับเมื่อเรามีอุปกรณ์พร้อมนะครับเวลาเราขายไข่ไก่มันจะคล่องตัวและไม่สะดุดนะครับส่วนข้อที่เจ็ดนะครับแรงบันดาลใจนะครับเพื่อที่จะขายไข่ไก่ต่อไปได้ว่าเราจะขายไข่ไก่เพื่ออะไรนะครับเป็นจุดลึกๆในความรู้สึกนะครับเราจะได้มุ่งไปสู่ แรงบันดาลใจมุ่งไปสู่ทำร้านขายไข่ไก่ได้ประสบความสำเร็จนะครับแต่มีทริคนิดนึงนะครับแรงบันดาลใจเพื่อใครสักคนเพื่อคนที่เรารักนะครับแล้วก็เติมเป้าหมายไปด้วยนะครับเพื่อวัดนะครับว่าเราทำไปถึงขั้นไหนแล้วสำเร็จไปถึงขั้นไหนแล้วเราสามารถตั้งเป้าหมายเป็นย่อยๆๆได้นะครับสำเร็จขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามก็ได้นะครับเพื่อเราจะได้ไม่ท้อและมีพลังเปิดร้านขายไข่ไก่ไปได้อย่างง่ายๆนะครับส่วนข้อที่แปดนะครับ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ เราต้องเตรียมความพร้อมนะครับ เพราะไข่มันจะต้องหิ้วต้องยกเดินไปเดินมามีเข็นด้วยนะครับ ถ้าเราเตรียมร่างกายให้แข็งแรงไว้เนี่ยเราก็จะไม่เหนื่อยง่าย พอไม่เหนื่อยง่าย เราก็จะไม่เบื่อ ไม่เบื่อไม่ท้อ มีแรงที่จะสู้ฟันฝ่าทำร้านขายไข่ไก่ให้ประสบความสำเร็จจนได้นะครับ และนี่ก็คือ แปด อย่างนะครับที่จะต้องเตรียมจะต้องรู้ก่อนที่จะเปิดร้านขายไข่ไก่นะครับ อย่าลืมนะครับ ขายไข่ไก่ไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยนะครับ แต่เป็นเรื่องกล้วยๆถ้ารู้เทคนิคนะครับ พ่อเลี้ยงเลยเอามาฝากกันนะครับ อยากให้คนที่ขายไข่ไก่รวยหลักล้านนะครับ ที่ดีครับ